ก้อง ห้วยไร่เปิดกระสอบแล้ว หลังแฟนคลับมอบให้ เรียกได้ว่าหลังนักร้องหนุ่มก้อง ห้วยไร่ไปทำการแสดงที่ไหน ก็จะได้ของจากแฟนคลับทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นของกิน ต้นไม้ รถของเด็กเล่นบ้างอะไรบ้าง เรียกว่างานนี้แฟนคลับแกงไม่ไหว ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หลังจากเป็นที่ฮือฮาที่มีแฟนคลับก้อง ห้วยไร่ นำกระสอบเสื้อสุ่มหนัก สี่สิบห้า กิโลมามอบให้กลางเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดสระแก้ว หลังจากนั้นก้อง ห้วยไร่ได้เปิดกระสอบสุ่มเสื้อผ้าว่ามีอะไรบ้าง ตอนเจอเสื้อผ้าสภาพดีมากมาย โดยก้องบอกว่าถ้าดูแล้วตัวไหนใส่ได้ก็จะเก็บไว้ใส่เอง ส่วนที่เหลือที่ใส่ไม่ได้จะนำไปบริจาคต่อ พร้อมขอขอบคุณแฟนคลับที่มอบของให้ ขอขอบคุณก้อง ห้วยไร่และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ